โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เปิดโปรเจกต์ใหม่
โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ เป็นแบบการ ห่างหายจากการมาเจอผู้คนนะครับ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ เปิดตัวจริงๆจริงๆจังๆสักทีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยโปรเจกต์เรื่องนี้มานานมากแล้ว แล้วก็นี่เป็นการแถลงข่าวครั้งแรกนะครับ
ห่างหายจากการเล่นคอนเสิร์ตการร้องการเต้นไปนานแบบมีการซุ่มซ้อมอะไรไปก่อนไหม
ซุ่มซ้อมเหรอครับ จริง ๆก็ ถ้าการซุ่มซ้อมจริงๆก็ทางโปรเจกต์เขาก็มีให้แบบฝึกเต้นฝึกอะไรต่างๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าการร้องเพลงอะไรเงี้ยทอมก็เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็ร้องที่บ้านอยู่แล้ววอร์มคออยู่แล้วครับ
อืมเห็นว่ามีแบบเต้นด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ฮะโอ้ผม main dance อยู่แล้วครับ
เอ้ยเลยต้อง
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ที่ที่พูดมาคือจริงๆเป็นคนที่แบบการเต้นคือไม่เก่งเลยฮะ
เปล่า
แล้วก็แต่ว่าเหมือนตอนนี้เปิดใจมากขึ้นแล้ว ปกติเวลาการเต้นหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติมีงานเกี่ยวกับการเต้นทอมจะไม่รับเลย แต่ว่าเหมือนครั้งนี้มัน เหมือน มันเราเคยมีคอนเสิร์ตซีซั่นหนึ่งไปแล้ว แล้วอันนี้เป็นซีซั่นสองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออพอ ในชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีการเต้นอีกเยอะแยะเลย สำหรับหลายๆโปรเจกต์เลยเราก็เลยแบบเปิดใจมากขึ้นแล้วก็แบบสนุกกับมันมากขึ้นครับ ก็ดีฮะ
อืมเรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้จะได้เห็นทอมมี่แบบเต้นแบบสุดเหวี่ยงเลยไหม
ใช่ครับก็เต้นสุดเหวี่ยงนะครับ จริงๆมันก็ท่าเต้น มาพร้อมกับเพื่อนๆฮะเพื่อนๆก็เต้นกันได้เราก็ต้องไปให้ได้ครับ
อ่าเรียกได้ว่าคุณก็เป็นรุ่นพี่นะในฐานะเล่นเป็นรุ่นพี่รอบนี้ก็เอาคุณซีมาด้วย
ครับ ใช่ครับพี่ซี
เออมีแนะนำอะไรกันบ้างไหม
กับพี่ซีอ่ะฮะจริง ๆก็ เหมือนถ้าแนะนำได้ก็ก็เกี่ยวกับเรื่องการพากันร้องมากกว่าครับเหมือนพากันซุ่มซ้อมมากกว่า ในจังหวะที่มันต้องใช้ หรือว่าจังหวะไหนที่เขาแบบสงสัยว่าควรจะแบบร้องยังไงอะไรยังไง ผมก็แบบสามารถไกด์ให้ได้บางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยครับใช่แต่พี่ซีเขาเก่งขึ้นอยู่แล้วครับ
อืม
ตอนนี้เขาเก่งขึ้นมากแล้วพัฒนาการเขาแบบดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้อง
ตอนนี้ใครเต้นเก่งกว่ากัน
พี่ซีน่าจะเต้นเก่งกว่านะใช่
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่พี่ซีเต้นเก่งกว่าทอม
คุณคิดว่าคุณสู้เขาไม่ได้หรอ
ทอมแบบว่า ทำตัวแข็งอะพี่ มันเข้าใจว่ามันแบบไม้แก่มันดัดยากอะมันแบบมันไม่ผิวอะผมมัน
ผิวเหมือนเขาอะไรอย่างงี้เออ
แต่พี่ซีเขาเป็นพี่คุณนะ
ใช่ใช่แต่คือแบบ body ผมผมรู้สึกว่าแบบ ผมเป็นคนที่แบบร่างกายมันไม่ใช่ของผมอะ
อ๋อคุณจะคุณจะเน้นเป็นเมนโวโค
อ้าว แล้วร่างกายคุณเป็นของใคร
ใช่ใช่ผมไปถนัดร้องมากกว่าแล้วคือทั้งตั้งแต่เด็กยันโตเลยคือมันไม่เคยแบบขยับตัวเกี่ยวกับเรื่องการ skill การแบบเต้นเลยอะไรเงี้ยฮะใช่
เมื่อกี้พี่เขาถามว่าร่างกายไม่ใช่ของคุณแล้วเป็นของใคร
เจ้าของของร่างกายคุณไม่มาเหรอ
เจ้าของไม่มาครับวันนี้
เอานั่น
เอ้
เอ๊ะใครนะ
ยคุณรู้เหรอเราหมายถึงใคร
<laughs> ไม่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 รู้ไม่รู้ <laughs> เลิกลักแล้วนะ
เออไอ้อย่างงี้คุณพูดอย่างงี้คุณต้องรู้นะ
อ๋อก็ไม่มาครับไม่มา
เอาวันนี้เขาไม่มาให้กำลังใจคุณเหรอ
สรุปคือใครอ่ะ
ก็ผมไงผมไงเออ
เออโอเคโอเค อ่ะงั้นถามเรื่องงานบ้าง
ครับ
ซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์นะครับตอนนี้ก็เหมือน เราเรา on air ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่เออ
เริ่มถ่ายทำแล้ว
เริ่มถ่ายทำแล้วสองคิวแล้วครับก็ มันมีเรื่องของคิวนักแสดงครับก็เลยตอนนี้พักไปก่อนเดี๋ยวก็จะมาถ่ายอีกในเดือนหน้าครับใช่แล้วก็ เรื่องของการแบบจัดจัดวางคิวนักแสดงมันก็เลยต้องพักไปก่อนใช่ครับอืมแต่ก็เดี๋ยวก็จะเปิดเร็วๆเนี่ยนะฮะจะแบบจะถ่ายอีกรอบแล้วครับก็ไม่นานนี้ไม่กี่วันครับ ช่วงนี้ก็แบบหนักเลยฮะเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ Be My Boyfriend ด้วยแล้วก็เป็นพี่เจตคนกลางด้วยเราก็แบบแย่งคิวกันสุดฤทธิ์
อ่า
ครับ
แล้วพอเปิดกล้องเป็นยังไงบ้างการทำงาน
เปิดกล้องใช่ไหมฮะ
หลังจากห่างหายไป
ผมว่ามันห่างหายไปเอ่อ ห่างหายวิธีการทำงานของของแต่ละที่ที่ทอมไปมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับสมมติแบบว่าทอมไปเล่นซีรีส์มาอีกหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ได้เจอผู้คนใหม่ๆทีมงานใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วการเล่นพี่เจตคนกลางครั้งเนี้ยมันคือการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับพี่ชีวินซึ่งเป็นผู้กำกับคนแรกในการแบบกำกับซีรีส์วายของทอมเรื่องแรกนะครับก็ วาย อาร์ ยู นะครับ ก็ มันเหมือนเรา เราได้ไปเจอหลายๆมุมมองมากขึ้นแล้วมันทำให้เราแบบ อยู่ในขั้นตอนของการปรับเข้าหาผู้กำกับ ปรับวิธีการทำงานปรับ mindset ปรับต่างๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็ ตอนนี้ก็เข้ากันได้ดีแล้วครับเพราะว่าเหมือนแบบพี่ชีก็เป็นคนที่สนิทกับทอมอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถบอกอะไรได้ทุกอย่างเรา เรากลับมารอบนี้เราเหมือน เราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากขึ้นแล้วเรากล้าแชร์มากขึ้นเรามีไอเดียหรือมีดีไซน์อะไรต่างๆที่มันทำให้เรากล้ากล้าที่จะเสนอมากขึ้นนะครับกับตัวละครเรื่องนี้ครับ
เรียกว่าจะไปทำงานอะไรกี่ครั้งก็มีคนของคุณตามไปด้วยทุกครั้ง
อะไรนะครับ
ก็มีคนของคุณไปร่วมงานด้วยทุกครั้ง
อ๋อใช่ครับก็พี่ๆดูมันดิใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ได้ค่ะ
ทุกคนทุกคน ทุกคนต้องมาให้กำลังใจกันอยู่แล้วก็มีแบบมีทั้งผมมีทั้งพี่ซีอะไรอย่างงี้ที่บ้านก็ น่าจะไม่ทิ้งกันน่าจะแบบมาให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับ
คุณจะไม่เอ่ยถึงเขาเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะ
คุณจิมมี่ใช่ไหมเออ คุณจิมมี่เขามาอยู่แล้วทุกครั้งที่แบบ เขาต้องมาให้กำลังใจผมดิงั้นผมจะแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตได้ยังไงอะไรเงี้ยหมายถึงแบบ ปกติผมไปออกงานด้วยกันหรือว่าอะไร มันทำงานร่วมกันมาตลอดเงี้ยทุกทุกครั้งที่แบบประหม่าหรือว่าไม่มั่นใจก็มีเขาคอยประคองอยู่ข้างๆเนี่ยฮะแล้วแบบถ้าสมมติแบบ ผมมาคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้แล้วแบบว่าเขาไม่มาให้กำลังใจผมผมจะเล่นมันได้ยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ย
แล้ววันนี้เขาส่งกำลังใจให้คุณหรือยังคะ
ก็แบบว่าเขาก็รู้อยู่แล้วครับจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่ามาทำงานโปรเจกต์ตรงนี้ไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกันเขาก็มีแบบเหมือนเรียนมีอะไรต่างๆของเขาตอนนี้ก็น่าจะเป็นฟิตเนสมาครับจิมมี่
เรียกว่าช่วงสองสามปีนี้คุณก็ไม่ห่างกันเลยนะ
ใช่ครับก็กลับมาก็ ก็มันทำงานร่วมกันอะนะฮะแล้วก็แบบเหมือนไป หลายๆที่มาด้วยกันมันก็ทำงานแทบแทบจะตัวติดกันอยู่แล้วอะมันคือมันก็ห่างกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นคู่กันอะไรเงี้ยในการแบบทำงานอะไรเงี้ยครับ
โอเคคุณเป็นคู่กันใช่ไหม
เป็นใช่เป็น partner ในการทำงานเนี่ยครับอืม
เออแล้วอย่างนี้เขามาคุณมาทำ Boyfriend นี้เขามาเฝ้าคุณที่กองบ้างเปล่า
อะไรนะครับ
เขามาเฝ้าคุณที่กองบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เฝ้าไม่ได้เฝ้าเหมือนเขาน่าจะ มันคือน่าจะเป็นการทำงานของอีก part หนึ่งเขาคงไม่กล้ามามั้งครับมันเออกลัวเป็นการแบบรบกวนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอืม
เออ แล้วนอกจากนี้อ่ะพูดถึงอย่างหนึ่งดูมันดิกำลังจะมี fan meet คุณเตรียมคุณเตรียมตัวยังไงเพราะตอนนี้แบบงานเยอะมาก
ครับ อืมกับแฟนมีตดูมันดิใช่ไหมฮะจริงๆก็อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเป็น โห น่าจะเป็น ครั้งใหญ่สุดเลยมั้งครับของดูมันดิก็ ทุกๆคนแบบเอ่อน้องๆที่ที่เพิ่งมาใหม่หรืออะไรเงี้ยครับก็เตรียมการกันอย่างหนักหน่วงใครที่ถนัดสายไหนก็จะไปสายนั้นอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเอ่อเรามีนักแสดงหลายคนใช่ไหมครับในดูมันดิก็มีจะมีแต่ละคนก็จะมีสายของต่างกันมีความถนัดที่ต่างกันแล้วก็เจาะไปในแต่ละโชว์ของของแต่ละคนที่แบบเป็นจุดแข็งของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ อืม
อ่ะถ้างั้นฝากผลงานวันนี้แล้วก็ฝากผลงานที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นิดนึง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์ Be My Boyfriend สอง นะครับผมก็จะมีซีรีส์นะครับ Rose in the House นะครับผมก็สามารถดูได้ที่ทางช่อง YouTube The DNDTH นะครับผมก็ไปติดตามนะครับแล้วก็กดสมัครด้วยนะครับผมก็จะสามารถดูคอนเทนต์พิเศษได้จากทาง DNDTH นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามต่อเนื่องกันมานะครับเป็นคอนเสิร์ตนะครับ Be My Boyfriend สอง นะครับผมสามารถซื้อบัตรนะครับได้ครั้งแรกนะครับในวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับผมก็ เวลา สิบโมงนะครับมาซื้อกันเยอะๆนะครับจะได้ที่นั่งดีๆนะครับแล้วก็มาเจอกับพวกเรากันเยอะๆนะครับมาให้พวกกำลังใจพวกเรา Be My Boyfriend สอง กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับซีรีส์พี่เจตคนกลางนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้ สองคิวแล้วนะครับผมก็รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนครับเพราะว่าเราแบบเวิร์กช็อปกันหนักหน่วงมากแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยจริงๆครับเพราะว่ามัน มันด้วยโควิดด้วยการที่เราไปเกาหลีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถ่ายทำสักทีทำให้ขยับแผนต่างๆนะครับแต่ตอนนี้คือได้ถ่ายทำแล้วนะครับก็ฝากติดตามสำหรับพี่เจตคนกลางด้วยครับ ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมี Meet ดูมันดินะครับดูมันดิแลนด์นะครับฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเราดูมันดินะครับหรือด้อมเอ่อด้อมของพวกเรานะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ผลงานเยอะมาก